สวัสดีค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษนะคะ ก็คือ จะ พูดยังไงดีว่าวันนี้ ได้เจอเรื่องราวมาเยอะเกี่ยวกับน้องๆเด็กพิเศษ และคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องดูแลน้องๆที่เป็นเด็กพิเศษ คลิปนี้นะคะอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ลูกยังเล็กอยู่แต่ไม่เหมาะสำหรับคนที่ลูกโตเกิน สิบห้า ไปแล้วเนาะ เพราะว่าถ้า สิบห้า ไปแล้วเนี่ยคงต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงมาก ที่จะแก้ไข หรือ เอ่อ พูดคุย แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ทีนี้เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาในการในการใช้ชีวิตของ ทั้งตัวน้องเองและทั้งตัวผู้ปกครองอ่ะ วันนี้ดรีมจะมีเทคนิคที่จะมาบอกว่า ถ้าเกิดว่าค้นพบว่าน้องมีความปกผิดปกติ ผิดปกติ คือพิการประเภทไหนก็แล้วแต่ อย่างเช่น หูตาคอจมูกเอ่ออันนั้นก็เป็นประเภทเบสิกที่เราสามารถ มองเห็นกันได้ด้วยตานะคะ แต่ที่พิการแล้ว อาจจะมองมองเห็นไม่ชัดเจนว่าเขาเป็นคนพิการ อันเนี้ยเป็นอะไรที่ ค่อนข้างเหนื่อย สำหรับ ผู้ปกครองแล้วก็สำหรับผู้ดูแล แล้วก็สำหรับตัวเด็กเองเมื่อเด็กโตไปในระยะหนึ่ง ก็คือประเภทที่เด็กเป็น แอล ดี แล้วก็เด็กเป็นออทิสติก หรือไม่ก็มีปัญหาเรื่องพฤติกรรมอารมณ์ มีภาวะเกี่ยวกับสมาธิสั้น หรือ hyper อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือก็เข้าใจแหละว่าผู้ปกครองเหนื่อยมาก แต่ทีนี้เราทิ้งความเหนื่อยไว้ก่อน คือยังไงเราต้องเหนื่อยอยู่แล้วแหละ มันเหนื่อยแน่นอน แต่เราจะเหนื่อยช้า หรือ เหนื่อย หายเหนื่อยหายเหนื่อยช้า หรือหายเหนื่อยเร็ว ตรงนี้ต่างหากค่ะ ที่เป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนก็อาจจะเข้าใจแล้วว่า ประเด็นเรื่องนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือเรื่อง ทิ้งความเหนื่อยแล้วหาข้อดีมาพัฒนา เด็กในปกครองเราจะดีกว่า สิ่งแรกที่ควรทำนะคะ สังเกต การสังเกตนี่ไม่ได้สังเกตเหมือนสังเกตเด็กปกตินะคะ ต้องสังเกตลึกๆแล้วก็ต้อง ต้องหา อะไรมาทดสอบเขาเพื่อเป็นการฝึกการเรียนรู้ แต่ ขอให้แบบว่าชัดเจนเลยว่าเลิกคิดถึงเรื่องวิชาการเลย เพราะจริงๆแล้ววิชาการไม่ได้เป็นเรื่องจำเป็นเลย ทักษะที่จำเป็นที่สุดก็คือทักษะช่วยเหลือตนเอง ทักษะสังคม คิดว่าหลายคนก็คงทราบว่าคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือ ระดับสูง คนที่ไม่ได้เรียนหนังสือในสถาบันดีๆ มีอาชีพ แล้วก็มีชีวิตที่ดีเยอะแยะไป โดยที่เขาไม่เสียเวลาด้วย อันนี้ต่างหากค่ะ คือกำไรของชีวิต แต่สำหรับคนที่เสียค่าเทอมแพงๆ เรียนโรงเรียนดีๆ แต่ชีวิตก็ต้องเป็นอะไรที่ ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่พอใจ อันนี้ต่างหากค่ะ เป็นการขาดทุน ทีนี้ประเด็นที่หนึ่งก็คือผู้ปกครองที่ พูดกันตรงๆนะคะ ผู้ปกครองที่คิดว่าตัวเองจน เขาจะใช้คำพูดว่าจน งั้นก็เพื่อเป็นการเข้าใจง่ายๆ ผู้ปกครองที่คิดว่าตัวเองจนตัวเองไม่มีเงิน อันนี้ได้ยินบ่อย เลยมาพูด ชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบว่า เพราะฉันไม่มีเงิน ฉันเลยพาลูกไปหาหมอที่นู่นที่นี่ไม่ได้เหมือนเขา เลิกคิดค่ะ เพราะว่าคุณไม่มีเงิน แต่ถ้าคุณมีความพยายาม คุณมีสมองเนี่ย ยังไงก็ช่วยลูกคุณได้แน่นอน วันนี้ดรีมจะมาบอกเทคนิคสั้นๆ ง่ายๆในการทดสอบเด็กคนหนึ่งเรื่องการรับรู้ ตัวอย่างนะคะ คือถ้าเป็นเด็กที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่คิดว่าน้องมีความมีการรับรู้อยู่บ้างเนี่ย วิธีที่เราจะ รู้ได้ว่าเราจะฝึกลูกเราต่อ เอง หรือว่าเราไม่ไหวแล้ว เราไม่มีความหวังแล้ว ง่ายๆเลยค่ะ เบื้องต้นเราอย่าสรุปเอง ไปหาสิ่งของที่คล้ายๆกัน ทีนี้ เอาเรื่องกลิ่นดีกว่า เรื่องกลิ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบว่า ต้องใช้การสังเกต ต้องใช้การแบบ นิ่ง และเปรียบเทียบในใจ ถึงจะพูดออกมาได้ว่า กลิ่นเหมือนกลิ่นต่าง ทีนี้หลักการง่ายๆก็คือว่าเอาเอาของง่ายก่อนเลย เราอาจจะหาของในครัวเราที่มีอยู่อะค่ะ เช่น มะนาวกับส้ม ก่อนอื่นเรา ให้ลูกเรียนรู้ได้จากการสัมผัส เอามะนาวมาให้ลูกจับดู เอาส้มมาให้ลูกจับดู แล้วพอเขาจับแล้วให้เขาดม พอให้เขาดมแล้วเราเก็บทั้งสองอย่าง ไม่ให้เขาเห็นด้วยตา แล้วให้เขาจับโดยที่ไม่ให้เขาเห็น และให้เขาบอกว่าที่เขาจับอยู่นั่นคืออะไร ถ้าเด็กสามารถแยกออกแสดงว่าเด็กคนนี้สามารถพัฒนาได้การเรียนรู้ยังมีอยู่ แต่แค่อาจจะไม่ตอบสนองกับวิชาการก็เท่านั้นเอง ซึ่งนั่นไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะชีวิตเราไม่ได้ถือหนังสือตลอดเวลา อย่างที่สองคือใช้จมูกดมค่ะ อย่างเช่นมะกรูดกับมะนาว ถ้าคนปกติอาจจะ อาจจะ แยกไม่ยาก แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าลูกเราพิเศษ ระดับลำดับไหนขั้นตอนไหน เราให้ลูกเรียนรู้กลิ่นมะกรูดกับมะนาว ให้เขามองให้เขาเห็นให้เขาสัมผัสให้พอแล้วเราทดสอบเขาโดยการที่ว่า ให้เขา ได้กลิ่นมะกรูดและก็มะนาวทีละอย่าง และให้เขาแยกให้ออกว่าไหนคือมะกรูดไหนคือมะนาว เนี่ยค่ะเทคนิคฝึกลูกง่ายๆสั้นๆ ไม่ต้องท้อใจว่าตัวเองไม่สามารถไปหาหมอหรือไปหาใครได้ ไปหานักเชี่ยวชาญอะไรได้ นี่เอง อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง ทดสอบลูก ฝึกลูก ช่วยลูกทุกวัน เดี๋ยวลูกก็ทำได้เองอะค่ะ สำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้ที่จะมา ถ่ายทอดให้ฟัง แต่ถ้ากดติดตามไว้คิดอะไรออกจะมาบอกอีก แต่อาจจะมาไม่บ่อย เพราะว่าดรีมต้องเลี้ยงลูกแล้วก็ทำเกี่ยวกับร้านคลายกล้ามเนื้อบำบัดสำหรับสุภาพสตรีและเด็กที่มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อและอารมณ์ เพราะฉะนั้น ถ้าเจอเคสที่มันใกล้เคียงกับในกลุ่มที่มีภาวะเด็กพิเศษ หรือเจอเคสที่คิดว่าคนน่าจะคิดไปไม่ถึงจะมาทำคลิป เพราะว่าการทำคลิปเนี่ย หวังอย่างเดียวเลย คืออยากให้ทุกคนไม่พลาดเวลาสำคัญในการ ฝึกและพัฒนาลูก หวังไม่อยากให้ใครเครียดแค่นี้เอง ส่วนเรื่องยอดไลค์ยอดวิวอะไรต่างๆ ก็ไม่ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลย แต่ถ้าได้ก็ดีค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถือว่า เราได้ทำอะไรเพื่อเพื่อสังคมเพื่อคนอื่นบ้าง ทั้งๆที่เราอยู่บ้านก็โชคดีละ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย